อืม
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อแซ่บๆอีกแล้วครับพี่น้องครับ
หม่องพักเขา
เตี๋ยวเนื้อแซ่บๆอีกแล้วครับ
อร่อยอร่อย อร่อยอร่อยเลยจ้า
ก๋วยเตี๋ยวน้ำกันเด้อครับ
โอ้ยปากออโต้มันหยาบๆ
กินก๋วยเตี๋ยวน้ำออโต้เด้อครับ
มันเหลียวเบิ่งขา
กินก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วครับ
มันเหลียวเบิ่งขาพ่อใหญ่ย่าง
นู่นน่ะ
อืมฉลาด
นู่นน่ะครับ
เบิ่งขาเพิ่น
ตัวแสบครับ
ตัวแสบมาด้วยครับ ตัวแสบมาด้วยครับ
นี่ครับ เตี๋ยวเนื้ออร่อยอร่อย
ขึ้นฮอดโอ๊ตอะ
เน้นเน้น
มากินก๋วยเตี๋ยวแบบขึ้นฮอดโอ๊ตโอ๊ตมากกิน
อร่อยอร่อยครับ
อยู่บ้านหาร้านแซ่บบ่ค่อยมีดอก
ของป่ามันแซ่บอยู่แล้ว
ภาษาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวซื่อๆก็เฮ็ดบ่แซ่บเนาะ
อืม บ่ได้บ่ได้
คันแม่นคันแม่นแม่ไปเฮ็ดนี่โอ๊ย
อันนี้กินได้เลย
เอาซื่อๆโลด น้ำซุปแซ่บก็แซ่บก๋วยเตี๋ยว
กินได้เลยไม่ต้องปรุง
แต่ของแม่แดงมันก็แซ่บอยู่
โอ้ยน่านายเด้พี่น้องเอ้ย
มาพี่น้องมากินนำกัน ล่ะอยากนำบ่
กินแล้ว
อยากนำบ่ครับ
กดไอ้ลิ้นรวบๆ ได้กินแล้วเล่นลิ้นแลบๆ ซื้อกาแฟเย็นๆนะเพราะมันดูเลยช่วง มันสิได้ไปจอดเอากันค่าไหม
ทิ้งแดงอยู่ในตู้บ่ได้เอามากิน ถ้วยเด้อครับนี่บ่มันชามเด้อครับถ้วยถ้วยนี่เบิ่งทางเทิงสิว่ามันจานเด้อผู้หญิงเบิ่งเนาะ
ได้หั่นล่ะ
อืม
แต่ว่ามันเป็นถ้วยครับเต็มหม้อกอกเลยครับนี่
ยังหรอก โอ้รถตาสวยจังเลยดูสิ
อืม
รถตาทะเบียนอะไรอ่ะ
ครับมามากินนำกันแซ่บๆครับ
อ๋อมื้อนี้เปิดเทอมมื้อแรก อืมๆ
อืม
เดี๋ยวใจก่อน
ยังอยู่จังยังนี่โทรศัพท์ก็ได้บ่ได้เอาไม้
จ้า
ตั้งมานำ
จ้า
ร้านเดิมครับ ร้านป้าปากซอย อันนี้ตอนนี้เรามากินมันบ่ทันเที่ยงคนบ่ทันหลายแต่เที่ยงนี่เต็มร้านมะกอกเลย ตอนนี้มันห้าโมงนิดๆ
เฮ้ยเป็นห่วงมันเป็นห่วง
ไม่หนัง
ไปกินน้ำซุป
แซ่บ
อืม
บ้างเด้อกินไปก๋วยเตี๋ยวมันมัก จามตัว
ใส่บักพริกนำนั่นแหละ
มันข้างป่า ข้างๆหมู่บ้านเรานี่ล่ะนี่ครับ ป่าบักเขียบ
ไปพ่อมา
ป่าพริก ดอกแค
ของเพิ่น
อืม เหลืองอยู่ทางพู้น
บักเขียบ นี่ครับ
อือฮึ no no no
น้อยหน่า หลังก็เป็น บ้านพักคนงานเนาะ
นะ มันสิบาดมือ
มีผักกะเพรา มีผักอีตู่
อันนี้อะ
เบิ่งน้อยหน้า น้อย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  น้อยหน้ามันคือจั่งหน่วยบักเขียบหน่วยนั้นคือดำวะ
มันหยาบๆ นั่นนี่
ใหญ่ขอชิมจังเลยนะ
โอ้มันกินหลายรอบแล้ว กินจั่งใดมึงปากมันมันหยาบๆเห็นบ่
อืม
กินก๋วยเตี๋ยวก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
มึงเนี่ยพุ่น มึงดูพุ่น
ชิมน้ำซุปนี่ก็สุดยอดแล้วครับ บ่ต้อง บ่ต้องปรุงหยังเลยนี่เราก็แซ่บนี่ กินคือจั่งเป็นเด็กน้อยแบบนี้ล่ะ
ปากมันหยาบๆอยู่ เพิ่นกินก๋วยเตี๋ยวนำหมู่ปากมันหยาบๆอยู่
ไผ แซ่บบ่
ยิ้มหวานกัน
อียิ้มจังเด้อ
เอ้ย มันมืดเนาะล่ะ มันมืดบ่เห็นบักหล้าเลย